สวัสดียามเช้าท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าแน่ ปะ จะพาพรชัยไปเก็บเห็ดปวก ก็เลยตื่นแต่เช้า เห็ดปวกที่เพิ่นเห็นไว้เมื่อวานนี่พี่น้อง ว่ามันยังเหลืออยู่บ่ หรือว่าเขาเจ้าเก็บแล้ว เพิ่นเห็นดอกน้อยดอกจูมมัน มันยังน้อย มันยังกำลังโผล่ดิน เพิ่นเลยบ่เก็บเพิ่นว่า แต่ว่าก็เห็นบ่หลายดอก คันเขาเจ้าบ่เก็บก่อนเด้ อันหม่องเพิ่นเห็นก็ติดทางพร้อม เห็ดปวกออกพี่น้อง แล้วก็สิพากันไปหาเลาะเบิ่งเห็ดแหน่ ว่าสิได้บ่ได้ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเด้ ตกซุมื้อ ดีตอนเช้าบ่ตก บ่ได้ไกลพี่น้องจ๋า อยู่นั่นนี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ อยู่ติดทาง อยู่แปะทาง บ่แม่นเขาเอาไปแล้วบ่พรชัย แล้วอีกคนหนึ่งไปไส สีมอน สีมอนนึ่งข้าว เป่าไฟอยู่หั่น เลยบ่ให้เพิ่นไป นี่ อยู่ใกล้ๆ น่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปหาเห็ดเนาะ ไปหาเลาะเบิ่งแถวนี้ เห็ดปวกออก มันยังเหลืออยู่บ่ มันเขาเอาแล้วบ่ เขาเก็บแล้วบ่ ฮะ เขาบ่ได้เคลียร์บ่
บ่เห็นว่ะ
ไม่ใช่
บ่เห็น
เขาเอาแล้ว
ฮอยเขาจี้
เอาตาย
ยังเหลือแต่เท่านี้
ผู้ใดมาลักเอานะ ฮะ เห็นจักดอกสรุป
เห็นสาม
เอา พี่น้อง โชคหลายของการเห็นเห็ดปวกไว้แล้วบ่เก็บ มันดอกน้อยเนาะ มันยังน้อยแหม ก็เลยบ่ได้เก็บ พอมาอีกทีมีคนเก็บเอาไปแล้ว นิสัยยังเหลือตัวใด โอ้ย คือบ่เห็นเอาเห็ดปวก เก็บ ยังเหลือดอกได้เก็บ โอ้ย โพดโพว่าจี้ นิสัยเบิ่งหา อันนี้คือเห็ดปวกท่านผู้ชม
เอาหมด
ยังเหลือจักดอก เหลือเขาเอานะ
ผมบ่เห็น
ผู้ใดมาลักจิ้มอันนี้
จัก
มันยังน้อยอีหลีเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เบิ่งด้วยตาเปล่าแทบบ่เห็นเด้ นี่ นี่ สาเหตุที่บ่เอาขนาดนี้มันข้ามคืนมามื้อหนึ่งแล้ว มันยังน้อยส่ำนี่ นี่ นี่ มื้อวานนี่ยังบ่ทันได้โผล่แล้ว ไอ้มื้อนี้ยังส่ำนี่ นี่ ท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือปลายเห็ดปวกนะ นี่ อันนี้คือซูมให้เบิ่งแล้วนี่ อันนี้คือเห็ดปวกเนาะ นี่ สิให้เอาจังใดล่ะ เห็นก็ดี เห็นก็บ่กล้าเก็บดอก เขาอยากได้เขาเอาไปโลด อันนี้มันเหลือเขาเก็บแม่นบ่ เขาบ่เห็นบ่ แต่ว่า <coughs> อันนี้มันก็ยังน้อยอยู่ เอาไปแกงแทบสิบ่มีรสชาติ เห็ดปวกกับแทบสิบ่มีโอกาสลืมตาดูโลก แย่งกันเก็บซะแล้ว ลูบหา เอามือลูบหา มันจั่งสิเห็น มันบ่เห็นเด้ มันกำลังโผล่ดิน ผู้ใดเอามาเก็บ เขาคือฮู้ ลาวฮู้บ่
เมื่อวานนี้เราก็ไอ้ทางมา
เห็ดปวกเขาจึงได้ลูบหา โอ้ย เห็ดปวกพี่น้อง ไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าเห็น มันมีแต่ว่า เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งท่านผู้ชม
นี่
นี่ นี่
นี่
ยังเป็นหนามอยู่นี่ นี่ นี่ ภาษาอิหยังเห็นเมื่อวานนี่มันสิไปเอาจังไดเนาะ นะ อันนั้นล่ะคือเห็ดอาจีบนะ อย่าปล่อย
นี่นั่นก็เอาหมด
อันนี้ซูมบ่ได้พี่น้อง คันบ่ซูมบ่เห็นเด้ มันดอกน้อย ต้องเอามือลูบหา มันสิเป็นหนามหนามปักมือ อาแบเบิ่งดู ไม่ใส่เห็ดปวก นี่ นี่พี่น้องเห็ดปวก มันบ่ทันได้โผล่ออกจากดินซ้ำ เอาลูบหา ลูบหา เมื่อวานนี่ก็สิเห็นนะ มันมีดอกใหญ่ดอกหนึ่ง มันแปนก็เลยเห็น
ดอกใหญ่
ใช่
ดอกใหญ่
ใช่ อ่ะ ลูบหา เอามือสะ แล้วก็ลูบ เพราะว่ามันสิได้เป็นหนาม นี่เห็นบ่พี่น้อง แนมตาเปล่าแทบจะไม่เห็น นี่ อันนี้คือดอกใหญ่สุดแล้ว นี่ จูมมันได้นี่ มันกะตะปุตะปิอยู่ นี่ ท่านผู้ชม จูมเห็ดปวก เมื่อวานนี่มันบ่ได้ส่ำนี่ดอก มันยังแบบบ่ทันได้โผล่ดินอยู่ ที่เขาเอาไปก่อนนะ เพราะว่ามันโผล่ดินอันนั้นเนาะ เมื่อวานอันที่เขาเอาไปมื้อนี้น่ะ มันส่ำนี่แหละ เขาเอา เมื่อวานเขาเอาแต่เมื่อคืนบ่ เมื่อเขามาเยี่ยงบ่
นี่คือแต่เมื่อคืนเพราะว่า
เก็บ
เก็บ ฝนตกใส่
เก็บ คันส่ำนี่มันก็โอเคอยู่ แต่โตที่มันบ่ทันได้โผล่อะ เบิ่งแบบมึงเนาะ นี่ท่านผู้ชม ส่ำนี่มันก็โอเคอยู่ มันดอกน้อยเนาะ อุ้ย นี่ เห็ดปวก <laughs> โอ้ย เอามือลูบหา
นี่ โอ้ย เขาถมไว้นะ นี่นะ
เขาเก็บแล้วเขาถมไว้บ่
เขาเอาไปตองถมไว้
อ่ะ เก็บ เก็บ จักในใส่
นี่นะ
บ่เห็นดอกพี่น้อง ต้องเอามือสัมผัสหา
นี่นะ
มันน้อยเกิน แม้แต่มื้ออื่นพุ้นสิจั่งเก็บ ส่ำนี่น่ะ
เขาพัดมาเก็บลามอีก
ผู้ใดวะ บ่แม่นยายรุ่นบ่
จักติ
บ่แม่นลาวไปหาเห็ดบ่จักมื้อเช้านี่
บ่ได้ถาม
บ่แม่นลาวเห็นฮอยเขี่ยแล้วเลยมาเขี่ยเบิ่งบ่จัก
บ่ว่าเขามาเจาะเห็นฮอยเขี่ยมาเขี่ย
สงสัยอยู่ข้อยว่า เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ด เห็ดปวก
น้อย น้อยจะโอ้ยเข้ม
คันมันดอกจุ่มๆ ใหญ่ๆ แน่ หรือว่าใกล้สิบาน มันก็สิห้วย มันก็สิออกหลายอยู่อะ อันนี้มันน้อย มันหาบ่เห็น จนลูบหาพุ้น เห็นบ่ แทบดูตาเปล่าบ่เห็นฮอดเห็ดปวก ต้องเอามือสัมผัสหา เอาลูบหา มันเป็นหนามบ่ นี่แหละสาเหตุหนึ่งที่เห็นแล้วปกไว้ มันดอกน้อย ผู้ใดสิไปเอาปานนั้นเนาะ สิมาขุดเอาบ่ ก็ปล่อยให้มันใหญ่แน่ จั่งมาเอา เนาะ
อากาศนี่ฮะ เขาเอามื้อเช้านี่
เบิ่งแน่พี่น้องเนี่ย มื้อวานนี่มันน้อยส่ำไหน ขนาดมื้อนี้ยังส่ำนี่ แล้วยังมีคนมาลักเอาก่อนแหม เออ สรุปแล้วเหลือส่ำนี่ เขาเอาไปก่อนแล้ว ปะ ไปหาใหม่ พี่น้อง เห็ดละโงกมันยังหลงเหลืออยู่บ่ มันยังออกอยู่บ่ หึ บานเพิ่งวึ่งอยู่นี่ มันบานแล้วเนาะ เห็ดละโงก ยังออกเสยแหม เห็ดหยังนี่ โอ้ย เห็ดละโงกบานท่านผู้ชม ยังบ่พ้อเห็ดปวกอยู่ พ้อแต่เห็ดละโงกบาน สองสามดอกแล้ว ดอกจูมไปใส่เบิด คือบ่เห็น เห็นแต่ดอกบาน เห็ดหยังดอกเหลืองๆ เห็ดเบื่อบ่ เอาจักดอกนี่ สองดอก ไป แสดงว่าเห็ดละโงกก็ยังออกอยู่ แต่สิบ่หลายเนาะ เช้านี้พาพรชัยมาเลาะป่า ไปหาเห็ดไข่พุ้นนะ มันออกตามโพน โพดโพฝนตกท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ตก
หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก ดอกน้อย
บ่มีดอกใหญ่บ่ เห็ดไข่มีแต่ดอกน้อยๆ โอ้ย แต่เปาะแต่แปะเห็นบ่ มันน้อยเกินนี่ นี่จุ่มๆ นี่เห็นบ่นี่ พี่น้อง
นี่
เห็ดไข่กำลังออกนี่ นี่ดอกน้อยๆ นี่ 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 โพนที่เคยเก็บ โอ้ย ดอกใหญ่มันเขาเก็บเอาเบิดเนาะ มีแต่ดอกน้อยนะ ปลามันใหญ่ซะ ไผอยากก็เก็บไปโลด สรุป อะไรยังไง บ่มีติ โอ้ย มาตั๋วให้ข่อยหาเห็ดอีกแล้ว ท่านผู้ชม พอบ่หาไปคือเห็น หึ พอมาหาเห็ดอีหลีพอบ่เห็น ได้เห็ดปวกหกเจ็ดดอก เห็ดละโงกบาน สามสี่ดอก ดอกจุ่มก็บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ ไปได้ดอกบาน บัดหาไปคือบ่เห็น สงสัยสิได้ต่าวเมือแล้วท่านผู้ชม อุตส่าห์ลงทุนตื่นแต่เช้าเลาะป่า บ่เห็นเลย มิดซีรี เห็นไว้เมื่อวานก็เขาเจ้าไปลักเก็บซ้ำ <laughs> ก็เลยได้หน่อยเดียว จักผู้ใดสร้างมาลักเก็บ คือจะว่าข่อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ อ่ะ ยาย ได้อยู่ หึ ว้า <laughs> ได้เห็ดสามดอก บ่เห็นเห็ดปวกจุ่มหนึ่ง
อยู่ว่าง
นั่นดอกจุ่ม
เออ
มันคือบ่ได้ สรุป
เขาเก็บเพราะว่าหมู่เงินเพิ่นก็กล้า
แล้วก็เห็นแต่เขาเก็บเขาซาแล้วว่า แล้วก็บ่ได้คือกันพี่น้อง ได้สองดอกสามดอก เมือแล้วพี่น้อง สรุปก็คือบ่ได้เห็ดเนาะ ได้เท่าที่เห็นนั่นล่ะ ได้เห็ดบ่กี่ดอก เห็ดปวกที่เห็นไว้เขาเจ้าก็ลักเก็บก่อนทีนี้ ทั้งๆ ที่มันยังดอกน้อยอยู่ มาเบิ่งดู มาดูเห็ด นี่ ให้ยกขึ้น นี่ท่านผู้ชม ได้แค่นี้ เห็ดละโงกบาน สามสี่ดอก กับเห็ดปวก นี่แหละ เห็ดปวกก็มีส่ำนี่ นี่ นี่ ดอกน้อยๆ แน่ สิออกหลายก็บอกท่านผู้ชม เอาเมือแกงใส่น้ำหลายๆ เอา ซดน้ำมันอีก อิ่มอยู่ดอก ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องจ๋า ไปแล้ว
บาย
สบายดีเนาะ เมือแล้ว เมือหาเลี้ยงงัวพุ้น คิดว่ามันสิหลาย